ถ้าใครอยากหยุดปัญหาทุกอย่างที่เคยเจอมากับถุงมือผ้าเคลือบยาง คุณต้องจบด้วยตัวนี้เท่านั้น ไป โอเค สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคน ไม่ใช่ทุกท่าน เอ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง First Talk นะคะ <laughs> ลืม วันนี้ First จะมารีวิวในส่วนของถุงมือผ้าเคลือบยาง แต่ว่าตัวเนี้ยมันจะไม่ใช่ตัวทั่วๆไปตามท้องตลาดแน่นอน เพราะว่ามันดีกว่ามากๆอ่า ดียังไง คือเอางี้ดีกว่า ต้องเริ่มด้วยปัญหาก่อนว่าใครเคยเจอปัญหาแบบนี้ไหมคะ ยางแบบมันเหนียว มันหนืด โดนร้อนหน่อยนี่แบบโหเหนียวหนึบหนึบหนึบอะไรอย่างเงี้ยเกาะกันเป็นก้อน เคยเจอไหมคะ ถ้าเคยเจอฟังต่อ เวลาหยิบจับโดนน้ำหน่อยลื่น จะจับวัตถุอะไรไม่อยู่มือ ถ้าเคยเจอปัญหานี้ฟังกันต่อ ปัญหาที่สาม เวลาขยับมือแบบกำมือลงอย่างเงี้ย แล้วมันแบบมันมันไม่กระชับอ่ะ มันห่อกันเป็นก้อนหมดเลยอ่ะ แบบงอไปพร้อมๆกันอ่ะ ถ้าใครเจอปัญหาเหล่านี้ ตัวนี้คือตัวตอบโจทย์จะแก้ทุกปัญหาเหล่านั้นที่เจอมาเลยค่ะ อ่า ฟังขนาดนี้อยากฟังต่อกันแล้วใช่ไหมคะ อ่ะ ไปกันต่อ ถึงไม่อยากฟังก็ไปกันต่อ <laughs> ก็คือตัวนี้มีชื่อว่า ถุงมือผ้าเคลือบยางของ แอะดูกันดีๆ มันเหมือนตุ๊กแกใช่ไหมคะ เฮ้ย ไม่ได้เหมือนตุ๊กแกแค่ภายนอกนะ ลักษณะการใช้งานของมันเนี่ย ก็เหมือนตุ๊กแก เหมือนตุ๊กแกตรงไหน ไม่ใช่แค่ลาย ความหนึบ
ความหนึบ
นึกภาพออกไหมคะ ตุ๊กแกเวลามันเกาะผนังเนี่ยมันหนึบมาก แต่อันนี้ก็ไม่ได้หนึบขนาดนั้นนะคะ แต่คือหนึบพอที่เราจะแบบใช้งานได้สะดวก เออ ช่างสายช่างสายอะไรเนี่ย ได้หมดเลย เอาอยู่ใช้งานได้สะดวกเลย หรือไม่ต้องใส่ช่างก็ได้ เราจะเอาไปใช้ตามบ้านเงี้ย เวลาแบบหยิบจับอันนู้นมันไม่ถนัดกระชับมือ อันนี้คือ คือได้เลย คืออยู่เลย เออ อีกอย่างหนึ่งก็คือเหมือนถ้าใครแบบอาชีพแบบจับปลา อื้อหือ ปลาไหลที่ว่าเมือก ปลาดุกที่ว่า โอ๊ย ปลาดุกที่ว่าจับยาก คุณลอง เอาไปลอง เออ ข้ามดีกว่า เราไม่อยาก ไม่อยากพูดถึงเรื่องสัตว์เยอะ เออ นี่ แล้วตัวนี้มันดียังไง เดี๋ยวใส่แล้วลองให้ดู อืม ตัวนี้นะคะ ใส่ปุ๊บ นี่ เห็นไหมคะ กำ นี่เพื่อนๆดู เคยเจอถุงมือยางที่ เอ้ย ถุงมือผ้าเคลือบยางที่ไหนที่แบบ กำกระชับเหมือนไม่มียางตรงนี้ไหม หายากนะ ถ้ายังไม่เจอตัว Wurth เนี่ยคือ อืม หายากนะ เนี่ย มันเป็นอย่างนี้เลย แทนที่เขาจะเคลือบยางเป็นปืดลงไปใช่ไหมเพื่อนๆ ไม่
No.
เขาจะทำเป็นจุดๆๆ อันนี้เหมือนเป็นข้อนิ้ว อันนี้ก็คือไอ้ตรงดอทแดงๆเนี่ย มันก็คือเป็นยางที่ทำมาจาก พี วี ซี นะ ไอ้พวกนี้คือทำมาจาก พี วี ซี นะ พี วี ซี โดยทั่วไปในท้องตลาดเนี่ยที่เราเห็นนะ ไอ้พวกยางที่เคลือบถุงมืออย่างเงี้ยที่ตามท้องตลาดจะเป็นพวกยางพารา ซึ่งข้อเสีย ข้อเสีย เออ ก็ข้อเสียแหละ เวลาเจอความร้อนเนี่ยมันจะเหลว แล้วก็ทำให้มันแบบเวลาอยู่กับเพื่อนๆนะ อยู่กับเพื่อนๆยางพารามันก็จะหนึบ หนึบ แต่ตัวเนี้ยไม่เป็นนะ ตัวเนี้ยอยู่ด้วยกันก็คือเนี่ยแยก แยกจากกันได้สบายเลย เนี่ยดูเพื่อนๆมัน เพื่อนๆมันอยู่นี่ คือมันไม่เหนียว ไม่ ไม่หนึบ คือทนร้อนอะว่าง่ายๆ เออ ยางมันจะไม่แบบเหนียวติดกันอย่างนั้นอะ แล้วก็มันจะมีความคงทน และยางมันค่อนข้างเนี่ย การดีไซน์ของเขาอะ เขาออกแบบมาเพื่อให้ใช้งานอย่างสะดวก คือเวลาหยิบจับ อยู่มือ เอาโยน อยู่มือ ใครจะมาขโมย ไม่ได้
No.
เออ คือมันดีอย่างนั้นเลยเพื่อนๆ แล้วก็อันนี้ถ้าไซส์พูดถึงไซส์ อันนี้เป็นไซส์มาตรฐาน เฟิร์สเป็นคนมือใหญ่นะ ดูจากสภาพ มือใหญ่ แต่ก็ใส่ได้ ตัวเนี้ย ปกติก็ ก็ไซส์มาตรฐานนะ คือพี่เฟิร์สที่มือใหญ่กว่าเนี้ยก็ใส่ได้ เพราะว่ามันให้ความยืดหยุ่นอยู่ ผ้าเขาแบบเป็นผ้าอย่างดีนะ ถักแบบอย่างดี เออ การใช้งานเนี่ย ดูเธอดูลายตรงฝ่ามือ อื้อหือ อย่างกับลายมือเราเนี่ย เออ เนี่ย ความจับกระชับอะไรอย่างเงี้ย very good มากๆ คือถ้าใครได้ตัวเนี้ยไปอะ จบทุกปัญหาที่เจออยู่เลยนะ ถ้าอยากรู้ในเรื่องของราคา ราคาทักมาสอบถามกันได้ มีของพร้อมส่งมาก อันนี้ถ้าทั่วไปมันจะเป็นไซส์เบอร์แปด แต่โดยรวมแล้วใส่ได้ทุกคน เฟิร์สใส่ได้ทุกคนใส่ได้ ถ้าไม่ได้มือแบบใหญ่บึ้มมากนี่ก็คือใส่ได้ดิเทียบมือกับหน้าตัวเอง ใหญ่พอสมควร คือจริงๆไซส์มือผู้ชายเลย เออ เนี่ย ตัวเนี้ยก็จบไปแล้วนะคะ ในการรีวิวถุงมือผ้าเคลือบยางที่ใช้ได้ทุกสถานการณ์ แบบให้ความยืดหยุ่นดีแล้วก็ทนใช้งานง่ายสะดวกจับกระชับมือ ถ้าใครอยากหยุดปัญหาทุกอย่างที่เคยเจอมากับถุงมือผ้าเคลือบยาง คุณต้องจบด้วยตัวนี้เท่านั้น ไป วันนี้ก็ลาไปก่อน แค่นี้พอ ไม่พูดเยอะ ก็พูดมาเยอะแล้วแหละ ค่ะ แล้วถ้าใครสนใจอยากจะให้รีวิวอะไร ก็สามารถ รายละเอียดตามนี้ ตามนี้ดีกว่า อืม ทักกันมาได้ค่ะ วันนี้ก็ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ เรื่องอะไร